อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม นะครับ คลิปนี้ก็พามาดู ปลาที่ เราเลี้ยงไว้ครับ เอาอาหารมาให้เขาครับ นี่ฮะ เลี้ยงไว้เป็นปีครับ โอ้ นี่ ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ นะครับนู่นครับเป็นปลาตะเพียนนะ นั่นขึ้นเต็มเลย นะ อืม โอ้ บรรยากาศท้องทุ่งครับผม นี่ ฝั่งนี้เป็นตัวเล็กอยู่นะครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับสำหรับ นานๆจะมาเจอบรรยากาศแบบนี้ฮะส่วนมากก็จะอยู่ที่ตัวเมือง นะครับแต่นี้เรามาทำ เป็นที่พักผ่อนนะครับที่บ้านสวนนะ มาแล้วครับนู่นนะ ตัวใหญ่ๆครับขึ้นมาตี หัวอาหารนะที่มันลอยอยู่ข้างๆครับ เห็นแล้วก็เพลิดเพลินสายตาครับผมนะครับ นี่ฮะบรรยากาศที่ท้องทุ่งนาเรานะครับ ที่บ้านสวนครับ นะครับคลิปนี้อยู่ที่บ้านสวนครับผม หญ้าที่ปลูกไว้ก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะนะครับ ฝั่งนี้น้ำก็เต็มนะ นะครับ สระเล็กๆตรงนี้ครับ ใต้ท้อง อ่า บรรยากาศดีครับเราสามารถเข้าไปนอนข้างล่างได้นั่งเล่นได้นะแต่ลุกขึ้นไม่ได้นะด้านล่างนะเราสามารถเข้าไปได้เลยนะเนี่ยเอาพวก ไม้พวกอะไรออกเราสามารถลมเย็นครับสบาย นะครับถ้าน้ำไม่ท่วมลงไปนะครับ ถ้าฝนตกแรงเนี่ยเราต้อง อ่าเปิดน้ำออกนะต้องปล่อยน้ำออกครับเนี่ย ปล่อยน้ำให้มันลงไปด้านล่างนะตอนนี้ก็เราขัง อ่าเพื่อที่จะ ให้น้ำมันอยู่ก่อนนะครับ เป็นบรรยากาศ นะฮะ นี่โอ่งเราย้ายมาจาก อ่า ในเมืองแล้วครับในเมืองนี้ก็จะรื้อนะฮะจะรื้อทำแล้วแล้วก็ต้องย้ายโอ่งมานะ เป็น อุปกรณ์ห้องครัวครับมีเตากงเตาแก๊สพร้อมครับ ตัวฝั่งนี้ล็อกไม่อยู่ ช่างทำแบบไหนไม่รู้ล็อกไม่อยู่ ต้องหาอะไรไปดันไว้ก่อนครับ อืม บรรยากาศข้างบนก็เขียวสดใสครับ ฟ้าฝนวันนี้ก็ น่าจะ ฝนมาอีกหรือเปล่านะก็พายุเข้าฮะ นี่ครับ ตรงนี้ที่แรกเราว่าจะนำ พวกปลานะทำเป็นกระชัง เราจะเอาผ้า กันไว้นะที่แรกนะก็ เอ่อ ว่าจะเลี้ยงเป็นปลาสลิดเนาะแต่ก็อาจ แค่คาดการไว้ครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่า นะ ครับ สมมุติว่าเราเลี้ยงเนี่ยเราก็เอาผ้านะอ้อมนะ ความคิดง่ายอยู่นะครับแต่ปฏิบัติมันก็จะยากนิดหนึ่งนะก็เข้ามาชมครับบรรยากาศที่ ท้องทุ่งนา หรือว่าบ้านสวนของเรานะที่ ไม่ได้ผ่านเข้ามาหลายวัน นะวันนี้เข้ามาชม มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ท้องทุ่งนาสวยๆครับ รอนะครับรอไฟอย่างเดียวครับตอนนี้ เราไม่รู้ว่า ไฟที่เราได้ดำเนินการเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่ก็ประมาณ ประมาณสัก สี่เดือนห้าเดือนแล้วมั้งนะครับประมาณสี่เดือนถึงห้าเดือนนะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณสี่เดือน ประมาณนี้พี่น้องนะครับยังไม่คืบหน้าอะไรเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้มาลงตอนไหนเขาก็ยังไม่ส่งข่าวมาให้เราเลย เนาะเดี๋ยว อันนี้วันที่ ยี่สิบแล้วนะเดี๋ยวเราจะทักถามอีกทีหนึ่งว่า ทำไมยังไม่เห็นนะครับ มี ความคืบหน้าเลยเนาะ ก็เราก็พยายามที่จะติดต่อนะ ติดต่อไปสองรอบแล้วนะนะครับ เขาก็ไม่เห็นว่ายังไงเนาะเดี๋ยวเราจะติดต่อไปอีก ทีหนึ่งนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ